สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครนะครับ ก็แสบคนนครก็จะมีพระมาให้ชมเกือบทุกวันนะครับ ก่อนที่จะมาชมพระนะครับ เรามารู้ช่องทางในการติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ ว่าสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่าน LINE นะครับคุณลูกค้าสามารถที่จะแอด สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยนะครับ แอดเป็นเพื่อนกันใน LINE นะครับ ช่องทางที่ 2 คือติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ 0846969398 นะครับ ช่องทางที่ 3 ติดต่อผ่าน Facebook นะครับ แสบคนนครนะครับ วันนี้เรามาดูพระกันต่อนะครับ วันนี้เรามีทั้งหมด 3 รายการนะครับ ก็จะมีกิ่งนะครับ กิ่งเก่านะครับ เก่ามากเลยนี่เป็นพระกิ่งครับคุณลูกค้านะครับ สวยมากเลยนะครับ รายการที่ 2 ก็จะเป็นเขี้ยวเสือสาลิกานะครับ เสือสาลิกาปลายเขี้ยวเสือนะครับ ปลายเขี้ยวเสือนะครับนี่หลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยนะครับ เก่า สวยมากนะครับ มีรอยจาน ใต้ฐานด้วยนะครับ นี่เล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ปลายเขี้ยวเสือนะครับคุณลูกค้า แล้วก็รายการที่ 3 คือเป็นพระรอดนะครับ ไม่ทราบกุนะครับ ไม่ทราบกุนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องให้ดูนะครับ เป็นพระรอดนะครับ มาดูรายการแรกก่อนนะครับ พระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะ ไม่ทราบที่ นะครับ ค่อยๆส่องดูนะครับคุณลูกค้าค่อยๆส่องดูนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ ดูให้ชอบนี่ฮะ ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะครับคุณลูกค้านะครับ ใครทราบก็คอมเมนต์ใต้ ใครทราบท่านใดที่ทราบนะครับ ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ เนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เนี่ยท่านใดที่สนใจ นะครับ ก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ นี่ฮะเป็นพระกิ่งนะครับ ใต้ฐานก็จะมี รอยอุดแบบนี้นะครับ นี่ฮะ องค์นี้ก็จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะครับคุณลูกค้านะครับ รายการที่2นะครับเป็น เสือสาลิกานะครับ เป็นปลายเขี้ยวเสือนะครับคุณลูกค้านะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ เนี่ยสวยเก่าจัดมากนะ สวยจริงๆครับคุณลูกค้าสวยนะครับ นี่ตัวเล็กกระจิตนะฮะ นี่ฮะ ใต้ฐานก็จะเป็นมีรอยจานนะครับคุณลูกค้านะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ ดูให้ชอบก่อน ดูให้ใช่นะครับ แอดทางไลน์ หรือโทรศัพท์นะครับ โทรมาสอบถามติดต่อได้นะครับ นี่ฮะ เขี้ยวอันนี้คือแบบ ผิวจัดมากนะครับเก่ามากครับคุณลูกค้านะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ทักทายกันมานะครับ มาดูรายการสุดท้ายนะครับเป็นพระรอดเก่าไม่ทราบกุนะครับ นี่ไม่ทราบกุจริงๆนะครับท่านใดที่ ชอบพระเนื้อดินนะครับ แห้งมากครับคุณลูกค้าแห้งมาก นะครับ แห้งมากครับ นี่ฮะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับทักทายแสบคนนครมานะครับดูให้ชอบก่อนนะครับ นี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่ทักทายแสบคนนครมานะครับ พระรอดเก่าไม่ทราบกุนะครับคุณลูกค้า นี่ ผิวแห้งสวยมากเลยนะครับ นะครับ ก็วันนี้มี3รายการด้วยกันนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบรายการไหนนะครับ ก็ทักทายกันมานะครับวันนี้ผมแสบคนนครนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ